สวัสดีครับผมพี่ๆน้องๆครับผมพี่น้องท้องถิ่นและพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมวันนี้ก็จะมาส่งงาน รถพ่วงข้างครับผม พาไปลองขับขี่นิดๆหน่อยๆเด้อจ้ะ ไปสองมือโชว์สาวเช่นเดิม ไปสองมือโชว์สาวครับ ยาวๆยาวๆ เอาละครับเอาละเอาละเอาละ วิ่งสองล้อเลยไหมวิ่งสองล้อ